หมด
หมด หมดเหมือนเดิมนะครับ
โอ้บริษัทให้แค่กี่ตัวสี่ตัวเองครับวันทำงานผมมีเจ็ดวันอ่ะ
บริษัทแค่ มีเจ็ดวันนะ ต้องใช้
ใช่ ขาดไปสามตัว
สิบสี่ตัว เช้าตัวหนึ่งบ่ายตัวหนึ่งด้วยเผื่อเหงื่อออก
เออ
อ่า นี่ก็จะเป็นตัวโครงเหล็กที่มาส่งในรอบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวป้ายที่ติดไว้พร้อมจัดส่งนะครับ เหล็กโครงสร้างรูปพรรณเชื่อมประกอบ อ่า ถ้าดูจากตัวรูปของ ของตัวงานโครงสร้างนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเพลทที่ อ่ายึดติดกับตัว J-bolt ที่เราเผื่อไว้ อันนี้ก็จะเป็นตัวฐานนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฐานที่ติดกับพื้น ตรงนู้นก็จะเป็นปลายของของส่วนที่จะเชื่อมต่อกับคานด้านบนนะครับ ก็จะเห็นว่า ฝั่งเนี้ยมันจะลีดกว่าเห็นนะ แล้วมันจะมาค่อยๆใหญ่ขึ้นด้านบนตามรูปแบบการออกแบบของพี่วิศวกรนะ แล้วก็
เหล็กส่วนไหนมาบ้างอะ
ไอ้ที่เราเห็นว่าเป็น เป็นแท่งยื่นขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกอะไรเหมือนชายคาออกไปรับตัวทั้งรางน้ำแล้วก็งานหลังคาที่ยื่นออกไปนอกตัวอาคารด้วยนะครับ อ่ะอย่าง ตรงเนี้ยมีรูเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะ ถูกเอาไว้สำหรับ ร้อยแล้วก็ประกอบงานคานนะครับ ตัวคานหลังคาแหละ ไอตัว เพลทเนี้ยมันมีสี่รูใช่ไหมมันก็คือ สี่รูของ J-bolt พวกนี้แหละครับ ฝั่งนี้เขาก็ ปรับทราย ที่นี่จะแอบทำงานยากกันนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นอาคาร ที่ดีไซน์เป็นอาคารขนาดเล็กห้าหลังใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ด้านข้างเนี่ยตามความหมายคือมันก็จะมีอยู่ได้ประมาณสามเมตรเนาะ สามเมตรด้านข้างอาคารก็คือเป็นระยะร่นของอาคารที่ไม่เกินห้าร้อยตารางเมตร นะครับ ที่ยากก็คือ พอมันเป็นสามเมตรแล้วอะ บวกกับมีตัวเตของงานกำแพงกันดินแล้วอะ รถมันเข้ายาก พอรถมันเข้ายากวิธีที่ เราใช้ทำงานก็คือนู่น เราลงวัสดุหินที่ฝั่งนู้น แล้วก็ใช้คนเข็นข้ามมา เพื่อ ลงหินคลุกที่ฝั่งนี้ต่อ อันนี้เราต้องขนข้ามมาจากฝั่งนู้นหมดเลยใช่ไหมอาร์ต
ใช่ครับ เพราะว่า รถมันเข้ามาไม่ได้
รถมันเข้ามาไม่ได้ นี่ก็คือ
ก็เลยใช้แรงงาน
การดำเนินการหน้างานที่แต่ละไซต์งานมันที่จะจะไม่เหมือนกัน อันนี้เท่ากับว่าเราลงหินคลุกบดอัดเทหินคลุกลงทรายเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเทปูนได้เลยไหมอาร์ตแผนเราเทตรงไหนก่อน
เทปูน
เทตรงนี้เทข้างหลังหรือเทฝั่งนู้นก่อน
เอ่อที่ผมดู ความเป็นไปได้เนาะ
ข้างหลัง
ข้างหลังอะ
อ่าอาจจะข้างหลังเทได้ก่อน เพราะมันไม่มีใครเข้าไปยุ่งเนาะ
ข้างหลังเทได้ก่อนเพราะว่ารถรถมันเข้ามาได้
อ่า
รถมันเข้ามาได้ถึงนี่เลยนะรถสิบล้อ
ถึงนี่เลยใช่ไหม
ใช่
อ่า แต่เข้ามาตรงนี้ไม่ได้ แค่นั้นเอง
เข้ามาไม่ได้
อ่า ก็จะเทข้างหลังก่อน
อาจจะเข้าได้ก็ได้นะ
ได้เหรอ ต้องไปดูองศาข้างหลังอีกทีนึง
ถ้าค่อม ถ้าล้อมันค่อม แต่ต้องเทไล่ออกมา
ไม่ได้หรอก เออ ไม่รู้ว่า ลองดู
แต่รถมันเลี้ยวเข้ามาได้นะรถพ่วงอ่ะรถสิบล้อเลี้ยวเข้าได้แต่ว่ารถปูนก็เลี้ยวเข้าได้เหมือนกัน อันนี้วงเลี้ยวกว้างกว้างกว่าฝั่งนู้นอีกน่าจะไม่มี
อ๋อ มันแคบแค่ฝั่งนู้นใช่ไหม ฝั่งนี้มันเฉียงออกข้างหลัง เออ นึกออกแล้ว
ฝั่งนู้นจะแคบแต่ว่ารถสิบล้อเลี้ยวเข้าได้สบายตรงเนี้ยรถพ่วงเอ้ยรถปูนเลี้ยวเข้าได้แน่นอน
เออ อ่าฮะ
ถ้าเทด้านหลังเสร็จปุ๊บยิ่งสบายเลย
โอเค จัดไป วันนี้ไม่ใส่ชุดเต็มยศแล้ว
หมด
หมด หมดเหมือนเดิมนะครับ
บริษัทให้แค่กี่ตัวสี่ตัวเองครับวันทำงานผมมีเจ็ดวันอ่ะ
บริษัทแค่ มีเจ็ดวันนะ ต้องใช้
ใช่ ขาดไปสามตัว
สิบสี่ตัว เช้าตัวหนึ่งบ่ายตัวหนึ่งด้วยเผื่อเหงื่อออก
เออใช่ที่จริงให้มาสักสิบสี่ตัวเนาะ
อ่า จริงๆต้องมี ต้องมีสักสิบสี่ตัว
เพราะว่าเวลาทำงาน ไม่ได้หยุดเลยครับเนี่ย
อ่า ไม่ได้หยุดเลย
ขอเสื้ออีกสักประมาณแปดตัว
อันนี้บอกใคร บอกผ่านสื่อเลย
บอกผ่านสื่อไปเลย
<laughs> ก็ เรียนเชิญนะครับ
เสื้อช็อปก็ควรให้สักประมาณสามตัว เพราะว่าใส่แค่แค่ใส่สองวันก็ดูดิสภาพเหม็นแล้วเยอะเหม็นแล้วครับ
วิศวกรขอเสื้อเพิ่ม เหม็นแล้ว อย่าว่าแต่สองวันเลย วันเดียวแม่งก็เหม็นแล้ว อากาศอย่างนี้นะ
ใช่ ให้ครบตามจำนวนวันยิ่งดีครับอาทิตย์หนึ่งสัก
ยัง ยัง
ทีอย่างเงี้ย
มันยังไม่จบ มันยังไม่จบ <laughs>
เสื้อเนี้ย ให้เจ็ดตัว ส่วนเสื้อบริษัทเป็นเสื้อโปโลให้มาสัก แปดตัว
แปดตัว
เผื่อ
เผื่อลืมซัก
เผื่อเผื่อลืมซัก
อ่า เผื่อลืมซักวันหนึ่ง
เออใช่
เพราะว่าเราโสด
อุ้ย อ่าใช่ครับเพราะว่าเราโสดใช่
อ่าเราโสดเราไม่มีคนซักผ้าให้นะอ่า เราก็เจอนี่ไป
อืม อันนี้คือ
แบบติดตั้ง ดูออกมะ เนี่ย เอ็ม เอส หนึ่ง เอ็ม เอส สอง น่าจะมาเป็น Type เอ็ม เอส นั่นแหละ
เอ็ม เอส
อืม
ใช้ เอ็ม เอส
นี่ผมพามาทัวร์ ตรงนี้ก็จะเป็น loading สำหรับเทรลเลอร์นะ ก็อาคารนี้ก็จะแบ่งโซนด้านหน้าครับ เป็นอาคารสำนักงาน เป็นพร้อม loading ด้วยก็คือจะมีตัว เอ่อ การลงของของเทรลเลอร์เนี่ยฝั่งนี้ ก็ จากที่เราพามาเดินตอนที่มันเป็นงานเตรียมเทพื้น ครั้งที่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำที่เราเคยมา <coughs> ยืนกันใน Walk Site อี พี ที่แล้วเนี่ยฮะ ตอนนี้มันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นตำแหน่งท่อต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องวางงานระบบเนี่ยไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะเป็นถ้าดูดูมันจะดูแล้วดูออกเลยเป็นสุขภัณฑ์สุขภัณฑ์สุขภัณฑ์ โถปัสสาวะ อ่า ก็จะดูค่อนข้างง่ายนิดนึง ตรงนี้ก็เป็นงานเทหินบดอัดนะครับ อันนี้คือบดอัดยังไม่รู้ แต่บดอัดเราจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ โดยปกติเราก็จะบดอัดทุก สี่สิบ เซนในลักษณะประมาณนี้นะ ก็คือเป็น layer layer ไป ก็จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ย มันเรียบแล้วก็คือทำงานไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าทำอย่างนี้มันก็จะแน่นกว่าการที่เราถมที่เยอะๆ เพราะบางทีแรงอัดหรือว่าตัวน้ำหนักของตัวรถบดเนี่ยมันกระจายลงไปไม่ถึงนะ พอไปข้างล่างมันก็แยกกันรับอยู่ดี อันนี้รถบดกี่ตันนะอาร์ต
เอ่อบทห้าตันครับผม
บดห้าตันนะครับ มันจะทำงานหลายต่อนิดนึงครับ เพราะว่าพื้นที่ทำงานมันยาก นะครับเขาก็จะมีการ dump กองหินเนี่ยเป็นตำแหน่งตำแหน่งไว้ ถึงเวลาเนี่ยแมคโครก็จะตัก กวาดตักให้ตรงนี้ แล้วก็ไปเท ที่ตรงโน้นนะครับ อันนี้ก็มันก็จะเป็น defect จากการ ขนส่งนะ เขาก็จะมีสีติดมาให้เราไว้ให้เรามาเก็บงานหน้างานกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ของมาถึงวันแรก เดี๋ยวถ้าของมาถึงอีกวันยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังอีกทีนึง วันนี้น่าจะแค่นี้ก่อนแหละ บ๊ายบาย คิดถึงโครงเหล็กคิดถึง TG Steel Builder นะครับ เลือกใช้โครงสร้างเหล็ก เลือกไว้ใจเหล็ก เลือกไว้ใจเรา ขอบคุณมาก สวัสดีครับ